สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ Madee MeesukPlus พาพี่น้องมาเบิงหอมค่ะ หอมที่ปลูกไว้มื้อนั่นล่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือ กลับมาเบิงอีกรอบแบบบ่ได้รดน้ำเด้อค่ะพี่น้อง มีหญ้าเกิดหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าฝนตกดีเนาะ ปุ๋ยหยังก็พันใส่ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ค่ะ ขี้งัวก็บ่ละใส่ค่ะ ธรรมชาติ BO ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อัปเดตหอมให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกห่างอยู่ดอกค่ะพี่น้อง กะระยะบ่ถูกมือใหม่ค่ะ อันนี้คือน้ำฝนเนาะค่ะ ฝนตก ได้น้ำมาจากอันเพื่อนบ้านค่ะ เขาปล่อยออกมาเขาบ่เอาแล้ว อันนี้คือไว้ถ้าปลูกผักอย่างอื่นๆเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนผักนอกบ้านค่ะ ใบไม้ก็เริ่มผลิออกมาแล้วค่ะ ใบไม้เริ่มโป่งแล้ว เริ่มจะเป็นสีเขียวชอุ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสวนที่ยังพันตัดหญ้าค่ะ ปล่อยให้ดอกฟันสิงโตเขาดอกไปก่อนค่ะ เขากำลังงาม นี่ค่ะเนื้อที่สวนที่บ่ได้ปลูกอีหยังเลย เพราะว่าบ่มันค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นพุนกำลังเริ่มออกดอกออกผลปีกายค่ะ ต้นพุนที่ปลูกไว้ นี่ดอกไม้ป่าทั่วไปค่ะ งามดีเลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปทางนั้นสิเป็นเขตแดนสวนเนาะค่ะ เนี่ยข้างล่างลงไปนั่นก็เป็นถนนค่ะ อันนี้คือแอปเปิลค่ะ เพิ่งจะดอกปีนี้ค่ะ แอปเปิลที่บ่ได้ปลูกค่ะ เกิดเองในสวน แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นลูกน้อยหรือลูกใหญ่ นี่ค่ะ จะมาทำแปลง ทำร่องค่ะ ขุดดินทำร่องค่ะ จะปลูกมัน ถ้าบ่ปลูกก็หญ้าเกิดหลายค่ะ มีต้นตะเมียป่าเกิดนำ นี่ค่ะมันที่ซื้อมากิน กินบ่ทันเนาะค่ะ เขาออกหน่อออกต้นขึ้นมาก็เลยต้องเอามาปลูกค่ะ อันนี้ออกพันละแห้ง นี่ล่ะค่ะ ปลูกมันกับปลูกง่ายๆค่ะ บ่มีปุ๋ยบ่มียาหยังดอกค่ะ น้ำก็บ่ได้หด มันออกหน่อแล้วเราก็เอาวางลงวางลงแล้วก็เอาดินกลบ90มื้อค่ะ ถึงว่า90มื้อถึง100มื้อก็เก็บเกี่ยวได้ค่ะ ถ้ามันฝรั่งที่เรามาเก็บใหม่ๆจากสวนเราเองที่ปลูกไปต้มเนาะ หรือว่านึ่ง มันจะเหนียวดีค่ะ เหนียวนุ่มๆ แซ่บ คล้ายๆกับมันแซงบ้านเราเลยค่ะ ภาคอีสานเอิ้นมันแซงเนาะ ไทยก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นมันหยังที่ไปขุดตามห้วย ตามมูล นี่ล่ะค่ะ หม่องนี้แต่ก่อนมันจะเกิดหญ้า แล้วก็เกิดตำแยป่า สูงจนบ่กล้าย่างเข้าสวนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้ยาวๆ เราก็ฝังลงไปเลิกๆ เพราะว่าเขาถูกแดดแล้วเขาสิเหี่ยวเนาะ ปลูกข่าหญ้า ปลูกข่าตำแยป่า ตำแยสูงถึงเอวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถึงเอวเลย เป็นกิจกรรมยามว่างก็ปลูกไป เพราะว่าเรามีแล้ว ถ้าเราสิเอาไปทิ้งก็เสียดายเนาะ ที่ดินก็มี มันฝรั่งก็มี ลงโตเลยค่ะพี่น้อง คาดกลบดินค่ะ มันฝรั่งนี่ดูแลง่ายค่ะ บ่ได้ยากอิหยังเลย ฝังลงดินไว้ก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอยปลูกมันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขแล้วพบพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ